คุณกำลังรับชม รับฟัง The Black Channel วันนี้ดำเนินรายการเล่าเรื่องหลอนโดยเข็ม The Black ค่ะ เรื่องนี้เริ่มมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง เธอแต่งงานเป็นลูกสะใภ้ของบ้านฝ่ายชาย เธออยู่กับสามีของเธอ ครอบครัวของสามีเธอ มีแม่ยาย พ่อตา และน้องสาวของสามี เธอโดนดูถูกว่ามาเกาะลูกเขากิน กลั่นแกล้งเธอต่างๆนานา ให้เธอไปอยู่ในเล้าไก่ กินนอนในเล้าไก่บ้าง สามีเธอก็ต้องจำใจยอม เพราะยังต้องอาศัยและพึ่งพาพ่อแม่ที่บ้านอยู่ จนวันหนึ่ง เธอท้อง สามีของเธอดูจะเชื่อฟังพ่อแม่ของเขามาก ทำให้เธอต้องลำบาก ไม่มีที่พึ่ง เธอทำงานหนัก จนต้องแท้งลูก โดยครั้งนี้ เธอโกรธและแค้นเป็นอย่างมาก เธอจึงเดินทางกลับบ้าน และได้เข้าพิธีทำของใส่บ้านสามีกับหมอเขมรค่ะ หมอเขมรถามว่าจะให้ถึงตายเลยไหม ถึงจะแค้นยังไง เธอก็ยังคงรักสามีเธออยู่ เธอเลยบอกว่า ขอแค่ให้อย่าได้มีความสุขก็พอค่ะ ให้ทุกอย่างที่เธอเป็นตอนนี้ หมอเขมรบอกว่า อีกสามวัน ค่อยมาเอาของ เดี๋ยวจะทำให้ สามวันต่อมา เธอมารับของจากหมอเขมร เป็นผ้าห่อสีขาว หมอเขมรให้เธอไปฝังไว้ตรงทางสามแพร่ง ทางเข้าบ้านสามี แล้วให้เอาตะปูตอกลงไป แล้วเอาดินกลบ ไม่เกินเจ็ดวันเห็นผล เธอได้ทำตามตามที่หมอเขมรบอกทุกอย่าง หลังจากนั้น แม่ยาย พ่อตา และน้องสาวของสามี สติไม่ดีและเป็นบ้าไปเลยค่ะ เธอรู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก เธอกลับมาอยู่ที่บ้านของเธอ สามีของเธอตามมาขอให้เธอกลับไปอยู่กับเขาอีกครั้ง จากวันนี้ไป เธอขอเลือกทางของเธอเอง เธอจะอยู่ที่บ้านของเธอ ถ้าให้กลับไปใช้ชีวิตเป็นครอบครัวกันอีก ก็ขอให้สามีมาอยู่กับเธอที่บ้านของเธอเท่านั้น วันนั้นสามีเธอเลือกเธอและกลับมาอยู่กับเธอปล่อยความวุ่นวายที่บ้านให้ญาติญาติช่วยดูแล หลังจากนั้นใช้ชีวิตมากันเป็นสิบปีครอบครัวดูมีความสุขมีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่อยู่มาคืนหนึ่งเธอได้ฝันเห็นหมอเขมรคนนั้น บอกกับเธอว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วเธอก็ตกใจตื่น หลังจากนั้น เธอไม่ค่อยสบาย ไปหาหมอและตรวจว่าเธอเป็นมะเร็งในช่องปาก คางเริ่มยาวเหมือนแม่มด เธอทุกข์ทรมาน ลูกกลัวเธอและไม่กล้าเข้าใกล้เธอ ในทางกลับกัน ครอบครัวของฝั่งสามีกลับเริ่มดีขึ้นดีขึ้น เธอมารู้ภายหลังว่า หมอเขมรคนนั้นได้เสียชีวิตแล้ว เขาพูดกันว่าของเข้าตัว เธอทุกข์ใจเธอตัดสินใจบวชชีเพื่อให้จิตใจสงบ ในวันนั้นขณะที่เธอนั่งสมาธิ พระก็พูดกับเธอว่า ความดีก็ส่วนความดี ส่วนกรรมที่โยมเคยทำมามันลบล้างกันไม่ได้ น้ำตาเธอไหลออกมายกมือไหว้พระ เธอต้องทำอย่างไรดี ต่อจากนี้คะ ทำในสิ่งที่ดีที่ควรไม่ให้ผู้อื่นเดือดร้อน อย่าจองเวรกรรมกันอีกผูกเวรผูกกรรมกันไปไม่จบไม่สิ้น ส่วนโรคที่โยมเป็นอยู่ เพราะโยมเคยคิดทำร้ายคนอื่น ไม่ให้มีความสุข นี่คือกรรมของโยม ต่อจากนี้ในยามที่โยมทุกข์ ก็ขอให้โยมอโหสิทุกครั้ง และขอน้อมรับกรรมนี้ต่อไป และพร้อมจะชดใช้ให้จบสิ้นในชาตินี้ หากคุณผู้ฟังชอบเรื่องเล่าหลอนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ